ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการ Explorertv ครับผมก็อยู่กับผม Explorer ครับวันนี้มาเล่นเกมสานต่อนะเกม My Little Sweetheart Story of Double Diamond นะซึ่งผมจบไปตรงนี้ ผมก็ได้ คลิปบอกครับจังหวะนี้ก็ไม่แคสนะเลยลืมเรื่องหมดเลย ที่ผมจำได้แค่ว่าผู้หญิงมาโลก เอควาเตียแล้วเจอก็ประมาณนั้นแหละ ซึ่งผมก็ได้นั่งคิดราวๆอยู่สักประมาณ 2-3 นาทีว่าจะไปกับทไวไลท์หรืออยู่ที่นี่ ซึ่งผมก็คิดไม่ออกนะครับแต่ไม่ยังไงดิผมก็ไม่อ่าน spoil เลยครับ spoil มีคนเล่นจบแล้วผมก็ไม่ได้อ่านครับ ไปทางไงดีผมก็ต้องมานั่งเดาเองครับ ซึ่ง สายดาวครับ ชื่อเรื่อง My Story of Double Diamond ถ้าเราไปกับทไวไลท์คือมันจะเร็วมากจบเร็วสมมุตินี่คือค่าสายถ่ายของผมครับ คือประมาณว่าแบบไปกับทไวไลท์ ได้ความช่วยเหลือจากเซเตียกลับบ้านจบ มันก็จะเร็วไปนะภาพมันก็จะไม่สนุก ซึ่งถ้าสมมติว่า เราอยู่ที่นี่อาจจะเจอพวก อะไรวะ Party Favor แล้วก็ได้พบ cutie mark สตาร์ไลท์ประมาณว่าทำตัวร้ายแบบ มานะผมก็จะเลือกว่าอยู่ที่นี่ครับ ขอโทษด้วยนะองค์หญิง แต่ฉันคงไปกับองค์หญิงไม่ได้ เพราะคุณสตาร์ไลท์บอกฉันแล้วว่าจะช่วยเหลือฉันเรื่องนี้
สตาร์ไลท์น่ะเหรอ
สตาร์ไลท์เหรอ เธอเป็นผู้ก่อตั้งเมืองนี้และเป็นคนที่มอบ อุดมการณ์ให้พวกผมอยู่กัน ด้วยความเสมอภาค โดยที่ไม่ต้องพึ่งพา cutie mark ยังไง ไปพบเธอสักหน่อยดีไหมครับ ผมจะได้อาสาพวกคุณไปเอง ลิ้นอาจจะพันนิดนึงครับ
เข้าใจละ
อ๋อเข้าใจละถ้างั้นพวกฉันไปขอพบสตาร์ไลท์ก่อนละกัน <coughs> ถ้างั้นเชิญทางนี้ครับ ผมจะเรียกว่าดีๆครับ ดีๆบอกพร้อมกับพยักหน้าไปทาง Party Favor ที่อยู่ใกล้ๆ เพื่อนำทาง แขกผู้มาเยือนไปพบกับสตาร์ไลท์ผมจะไม่ขี้เกียจอ่านเยอะ ในบ้านคุณสตาร์ไลท์ค่อนข้างเล็ก งั้นฉันรอแถวนี้แล้วกัน ฉันบอกกับดีๆ เพราะฉันเองก็ไม่ค่อยถูกกับ การอยู่ในการสนทนาระหว่างผู้นำเท่าไหร่
ตกลงครับ
ตกลงครับ งั้นผมจะรีบมาหานะ ดีๆโบกมือ โบกกีบบอกกับฉันก่อนที่จะยิ้มให้และหันหลังเพื่อนำแขกไปบ้านสตาร์ไลท์ <coughs> ฉันเห็นดังนั้น แล้วฉันก็ยิ้มหน้าแดงออกมาหน่อยๆ จนฉันก็แอบคิดเหมือนกันระหว่างบางทีเราสองคนทำตัวเหมือน ไม่เหมือนผู้ถูกดูแล และคนดูแลเท่าไหร่
ท่านแน่ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยนะคะ
ฮันแน่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยนะครับ ว้าย หาสะดุ้งเล็กน้อยเมื่อมีคนทักแต่เมื่อฉันหันไปมองก็พบม้ายูนิคอร์นสาวที่มีผ้าเปื้อนอยู่กลางลำตัวพร้อมกับ ม้าขาวอีกตัวหนึ่งที่มีปีกข้างๆ ฉันจะเรียกว่าม้าที่เป็นยูนิคอร์นน่าจะเป็นเพื่อนกับปาร์ตี้เซิร์ฟเวอร์เพราะหลังจากเขา ล้อฉันแล้วเขาก็เดินไปทักเธอทันที อุ๊ยโทษทีที่ทำให้ตกใจ ฮอลลี่ขอโทษทันที <coughs> ฮอลลี่ขอโทษทันที ไม่เป็นไรค่ะ <coughs> สักครู่เปลวน้ำก่อน เอาจริงนะครับการเล่นเกมนี้มันก็กินน้ำจริงๆนะต่อ <sighs> ฉันบอกจริงๆก็แอบดีใจเหมือนกันที่มีสาวๆมาคุยกับฉันบ้าง
ฉันมีชื่อว่าชูการ์เบล ส่วนเพื่อนคนนี้ชื่อไนท์ไกลเดอร์ พวกเราเป็นเพื่อนกับดับเบิลไดมอนด์และปาร์ตี้เฟเวอร์น่ะ
ดีใจที่รู้จักนะฉันยิ้มตอบ
ฉันก็ดีใจมากแล้วนะ เขาดูร่าเริงขึ้นเยอะเลยตั้งแต่เธอมาน่ะ
โอเคต่อ เปกัสซัสสาวชื่อไนท์ไกลเดอร์ บอกห้องกับรอยยิ้ม มันจริงมั้งฉันตอบ อย่างเขินนั้นอายเมื่อฉันเข้าใจว่าพวกเขาหมายถึงอะไร จะพูดจริงๆนะ เราพูดจริงนะจริงๆเขาไม่ค่อยร่าเริงเท่าไหร่ช่วงแรกๆนะ ชูการ์เบลบอกพร้อม มองไปรอบๆว่าเช็คมีม้าตัวไหนที่แอบฟังหรือเปล่า ทั้งที่เขายิ้มจนเหมือนฉีกยิ้มมานะ ชูการ์เบลไม่ตอบทันทีแต่หันไปมองบ้านของสตาร์ไลท์และเธอก็ เห็นว่ากลุ่มของเจ้าหญิงทไวไลท์ได้เดินออกมาจากบ้านของสตาร์ไลท์กันแล้ว
เรามีเรื่องที่จะต้องคุยกัน แต่เราคุยกันที่นี่ไม่ได้
โอเคนะ ฉันเรียกกระซิบบอกฉันเฮ้ยเธอเรียกกระซิบบอกฉันด้วยสีหน้าที่ เข้มขึ้นทันทีทำไมล่ะฉันถามด้วยความสงสัย
เธอน่า เดี๋ยวเธอก็รู้เอง
แล้วนะเดี๋ยวเธอก็รู้เองเรื่องนี้เกี่ยวกับดับเบิลไดมอนด์ด้วยนะ Field Administrator โอเคมันกินน้ำอยู่แล้ว ชูการ์เบลนำทางฉันไปบ้านของเธอที่ เหมือนร้านทำมัฟฟินเธอนำฉันไปห้องใต้ดิน ฉันเจอบันทึกหนึ่งแผ่น ซึ่งเหมือนลงมาเสร็จแล้วฉันก็พบปาร์ตี้เซิร์ฟเวอร์อยู่ข้างล่างเหมือนกันราวกับว่าพวกเขานัดมากันล่วงหน้าแล้ว
รอที่นี่แป๊บหนึ่งนะ
ขนาดของจะ ขนาด คณะโอเคคณะของทไวไลท์มาหน้าร้านฉันแล้วฉันจะรีบทัก ให้พวกท่านลงมาด้วยนะรอแป๊บหนึ่ง ชูการ์เบลบอกก่อนที่เธอขึ้นไปบน <coughs> ขึ้นบันไดขึ้น <laughs> โอ้ยมันมั่วแล้วอ่ะ ก่อนตั้งสติก่อนเพื่อนเอาเอเปอร์เลอร์ใจเย็น ชูการ์เบลบอกก่อนที่เธอขึ้น เธอจะขึ้นบันไดขึ้น เอาง่ายๆนะผมจะพูดนี้ชูการ์เบลบอกก่อนที่เธอจะขึ้นไปข้างบนทิ้งฉันเอาไว้อยู่กับปาร์ตี้เซเวอร์และไนท์ไกเดอร์กัน3คน แล้วทำไมต้องลงมาคุยกันข้างล่างด้วยเนี่ยทำไมไม่คุยกันข้างบนเลย
จะได้ไม่มีใครได้ยินที่พวกเราคุยกันยังไงล่ะ
จะไม่มีใครได้เอ๊ะจะไม่มีใครได้ยินพวกเราคุยไงล่ะโดยเฉพาะดับเบิลไดมอนด์ เอ้าทำไมไม่ให้เขาคุยด้วยล่ะ เพราะดับเบิลไดมอนด์นะชอบรายงานสตาร์ไลท์ให้ฟังประจำแล้วถ้ามีเรื่องไหนที่ไปถึงหูเธอเรื่องจบไม่สวยแน่ ไนท์ไกเดอร์บอกด้วยสีหน้าไม่ดีนะ ฉันนึกถึงเมื่อวานตอนที่สตาร์ไลท์สั่งให้ดับเบิลไดมอนด์ตามเธอเข้าไปในบ้านซึ่งมันให้อารมณ์เหมือนสั่งแบบหัวหน้าแก๊งกับลูกน้องอย่างใดอย่างนั้นซึ่งฉันเองก็ยอมรับว่าไม่ได้ชอบใจนักเท่าไหร่ แล้วทำไมต้องเก็บเป็นความลับสตาร์ไลท์ด้วยล่ะ
เราน่าจะตอบคำถามกับเธอได้นะ
มีหลายเรื่องที่เราให้ เอ๊ะเดี๋ยวมีหลายเรื่องที่เราให้เธอรู้ไม่ได้สินะสิระหว่างที่เรารอชูการ์เบล เราคิดว่าเราน่าจะตอบคำถามเธอได้เธอสงสัยเรื่องอะไรบ้างล่ะ ก็เหมือนเพราะฉันเองก็ อยากรู้เรื่องเต็มไปหมดแล้วแหละ แรกทำไมถึงยอมให้ขึ้นมาออกไม่มีอะไรจะถามแล้ว ถามเรื่องในอดีตของดับเบิลดีทำไมทุกตัวมันถึงยิ้มแปลกๆโอเค เลือกก่อนนะครับ <coughs> 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 15นะถึง15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 <coughs> เฮ้ย ถามเรื่องในอดีตของดีๆดีกว่ามา ทำให้ใครเอ้ยฉันมีข้อสงสัยฉันอยากรู้ว่าก่อนที่ดับเบิลดีเขาเป็นใครมาก่อนพวกเธอ
ว่าแต่ทำไมถึงอยากรู้เหรอฮะ
ยังไม่ให้กดเลย <coughs> จะให้บอกว่าเพราะฉัน อยากรู้เรื่องที่เขาฝันอะไรแปลกๆมาไปไหมนะ ฉันคิดในใจ อันแน่แสดงว่าอยากรู้ประวัติของ ตาดีแล้วสินะ <laughs> สนใจเขามากสินะคุณหนู เปล่านะฉันแค่อยากรู้เฉยๆ หันหลบสายตากับเธอดูเหมือนว่าเพกาซัสตัวนี้แทบจะมองทะลุฉันได้หมดเลยว่าฉันคิดยังไงตอนนี้ อันที่จริงฉันต้องบอกว่าพวกเราเองก็ไม่รู้ค่อยเอ้ยเขาเดี๋ยวพวกเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องในอดีตของดับเบิลไดมอนด์เท่าไหร่หรอก แต่ที่พวกฉันรู้ก็คือพวกเรากับดับเบิลไดมอนด์เคยเป็นเพื่อนมานานมาก น่าแปลกที่ ราวกับว่าความทรงจำมันหายไปตั้งแต่เอาคิดมาออกไปตั้งแต่เอาคิดมาร์คให้กับสตาร์ไลท์ มันเป็นตามที่ฉันคิดจริงๆด้วยสินะ คิดในใจ พวกเธอคิดไหมว่าการเอาคิดมาร์คไม่ได้อยู่กับตัวเองมันส่งผลความทรงจำด้วยน่ะเดี๋ยว
นั่นสินะ
เป็นไปได้นะเนี่ยแหละเป็นอีกเหตุผลที่ฉันอยากจะได้คิวมาร์คคืนมา เขาเชื่อฉันรู้หลังจากสตาร์ไลท์ได้มาเมืองนี้แล้วเธอก็ได้ เลือกดับเบิลไดมอนด์เป็นผู้ช่วยเธอซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ปฏิเสธอันที่จริงตอนนั้นไม่มีใครอยากปฏิเสธหรอกนะ แล้วนายนั่นทำอะไรบ้างเหรอ ฉันถามตอบด้วยความอยากรู้ แทบทุกทางแทบจะทุกอย่างเลยล่ะตรงๆก็เหมือนเป็นเบสก็ได้เบสก็ว่าได้ เบสเลยเหรอ ฉันคิดในใจอีกแล้ว ใส่ต้องใส่สายเอฟเฟกต์แบบซาวเอ็กโคอะ โอเคมันธีมเพลงมันระทึกจัง ฉันเชื่อว่าเขาคงมีเจตนาดีแหละและฉันว่าสตาร์ไลท์เองก็คงไม่ได้เจตนาร้ายเพียงแต่ว่าหลายครั้งนายดีก็ได้ทำตาม เธอไปซะหมดเลยเนี่ยแหละที่เราบอกว่าเหมือนเขาเป็นเบ้นะ เฮ้ยโปรแกรมเด้ง เฮกาซัสสาวเฮ้ยเฮกาซัสผมจะพูดไนท์ไกเดอร์กันไนท์ไกเดอร์ออกมาทางจมูกด้วยความ เอาก่อนนะคือแบบถอนหายใจอะไนท์ไกเดอร์ถอนหายใจด้วยความไม่ชอบใจนะ แม้แต่เรื่องที่พวกเธออยากจะได้คิวมาร์คคืนด้วยอันเนี้ย ใช่เพราะมีตอนหนึ่งที่ปาร์ตี้เซเวอร์บ่นๆอยากได้อะไรสักอย่างแล้วนายดีก็เอาไปเสนอให้สตาร์ไลท์ แล้วก็โดนปฏิเสธกลับมาขณะที่พูดเล่นๆบางนายดีก็ยังเอาไปบอกสตาร์ไลท์เลยฉันเลยไม่กล้าที่จะบอกข้างนอกเราเลยต้องมาคุยกันที่นี่เนี่ย เขาไม่มีเจตนาร้ายอย่างที่พวกเราคิดหรอกนะแต่ระวังไว้นะ แต่ระวังไว้น่าจะดีกว่า เสียงแม่งลิ้นกูพันหมดแล้ว และแบบนี้เรื่องของฉันเขา และแบบนี้เรื่องของฉันเขาจะ เอาไปบอกสตาร์ไหมเนี่ย เป็นไปได้ที่เขาจะบอกนะ อีตานั่นเอ้ย ฉันคิดในใจอย่างไม่ค่อยพอใจนะถึงมันจะไม่ค่อยมีอะไร เป็นความลับเท่าไหร่เถอะ เราถามนี่ว่ะไม่ได้ออกทำไมพวกเธอถึงยอมคิดมาออกไปง่ายๆอย่างนั้นยังไม่ได้กดอ่านอีกแล้ว พวกเรายอมทิ้งพรสวรรค์ไปตั้งแต่แรกเพราะว่าสตาร์ไลท์มีแนวคิด เขาเสนอห้ามมันจะได้ใช้ได้ผลจริงๆนะ อย่างผมเองก็เดินทางเพื่อ แสวงหาสถานที่มีความมิตรภาพที่แท้จริงจนมาเจอที่นี่ แต่อย่างว่าพวกเราเองก็เริ่มหลงๆลืมๆว่าตัวเองเป็นใครมีความสามารถอะไรเนี่ยแหละเป็นเหตุผลที่อยากได้คิวมาคืน แล้วทำไมพวกเธอจึงไม่เอาคืนล่ะ ฉันคิดว่าซาไลคงไม่ยอมให้ง่ายๆหรอก เพราะเธอใช้ magic item ที่ชื่อว่าคาถาแห่งความเท่าเทียม ในการดึงคิวมาออกจากตัวร่าง แต่ยังไงเราก็สามารถไปเยี่ยมคิวมาตอนไหนก็ได้ เพราะมันอยู่ที่ตู้เก็บในถ้ำนะ แสดงว่ามีซาไลคนเดียวที่สามารถใช้เครื่องมือนั้น เอาคิวมาออกงั้นเหรอ ใช่ ถูกต้องเลย ทีแรกฉันคิดว่ามันคล้ายๆสติกเกอร์ซะอีก <coughs> มีอะไรถามนะ
เอาล่ะ พวกเขามาแล้ว
โอ้ยทำไมหน้าชูการ์เบลเป็นแบบนั้น เอาล่ะ พวกเขามาแล้ว ชูการ์เบลบอกเมื่อเธอเดินลงมา ไม่ให้อ่านเลย
ทำไมต้องมาคุยกันในนี้ด้วยเหรอ
ถูกต้อง
ก็เพราะจะได้ไม่มี pony ตัวไหนได้ยินที่พวกเราคุยกันยังไงล่ะ
แล้วทำไมหน้าชูการ์เบลเป็นแบบนั้นวะ ชูการ์เบลบอกด้วยคำพูดแบบเดียวที่ไนท์ไกเดอร์บอกไม่ผิดเลย <coughs> Few minutes later แล้วตีมเสียงก็ไม่ออกนะ อีกแล้ว เข้าใจละ ถ้างั้นฉันจะไปดูตู้เก็บ cutie mark อะไรนั่นก่อน เผื่อจะหาทางเอา cutie mark คืนมาด้วย งั้นฉันจะไปด้วย เผื่อฉันจะได้ช่วยอะไรบ้าง
อย่าเลยค่ะ
Facebook กูอีกแล้ว อย่าเลย คุณเองอาจจะตกเป็นอันตรายได้ เท่าที่ฉันรู้มนุษย์เองก็ไม่มีเวทมนต์ และดูแล้วก็ไม่มีอุปกรณ์ในการปกป้องป้องกันตัวเองด้วย ฉันอยากให้คุณปลอดภัยจนกว่าจะได้กลับบ้านมากกว่า แต่ว่าฉันก็อยากคัดค้าน แต่ฉันกลับพูดไม่ออกเพราะมันก็จริงที่ทวายไลท์พูด ฉันเองก็เป็นแค่เด็กผู้หญิงธรรมดาไม่มีอุปกรณ์และปกป้องกัน เอ้ย ป้องกันตัวเอง
ทำไมเธอถึงอยากจะไปนักล่ะ มันอาจจะไม่เหมาะกับมนุษย์ที่ไม่ใช่นักสู้อย่างเธอก็ได้นะ
เรนโบว์ครับ ขอแต่พึ่ง <laughs> ตอนนี้เลย
เรนโบว์แดช
อีกแล้ว เพราะฉันก็อยากไปช่วยเอาคิริมะของดับเบิลดีมาด้วยนะสินอฉันที่ในใจไม่ได้บอกออกไปเขาคือพูดในใจ รู้ได้ไงเนี่ย หรือเธอจะเอาคิริมะของนายดีมาด้วยตัวเองสินะ ถ้าให้ฉันเดาถูก นายไกเดอร์ทักและนั่นทำให้ฉันหน้าแดงขึ้นมาอีกครั้งอย่างรวดเร็ว ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ใครอยากจะไปช่วยนายดีได้คิริมะคืนกันเล่า
แหมตายจริง ดูเหมือนจะได้เจอคู่ที่น่าสนใจที่นี่ซะแล้วสิ
ทำไม part นี้มันรู้สึก คุอะไรกัน เราตาแน่นและ ยังยืนยันปฏิเสธออกแต่กลายเป็นว่าพวกเราทุกตัวหันหัวเราะมาอย่างสนุกสนาน
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
ไม่ต้องห่วงนะฉันจะหาทางคิวมาให้ได้ รบกวนด้วยนะองค์หญิงทวายไลท์ เรียกฉันว่าทวายไลท์เถอะนั่นแหละง่ายดี คนพลาดจะได้ไม่ต้อง ไม่ปาก และบอกดูเหมือนเธอจะไม่ค่อยชอบให้ใครเรียกเธอเจ้าหญิงเท่าไหร่นัก คุณอะไรคะตอนที่ไปเจอสตาร์ในขณะ ไม่ให้อ่านอีกแล้ว ฮาร์รี่ถามเอาไว้ก่อนที่เธอและของเพื่อนจะเดินขึ้นบันไดไป หมายถึงม้าตัวสีขาวแล้วเหรอเขาไม่ได้พูดอะไรมากนัก ทายถามเขาว่าเธออยู่กับเขาแล้วโอเคไหมเขาก็บอกโอเคไม่มีปัญหาอะไรแค่นี้เหรอ
มีอะไรหรือเปล่า
ถูกต้องเพราะหลังจากที่เราคุยกับสตาร์ไลท์เสร็จเขาก็เดินตามออกมากับพวกเราไม่ได้คุยอะไรกับสตาร์ไลท์ต่อมีอะไรหรือเปล่า ฉันยิ้มกว้างออกมาทันทีเมื่อรู้ว่าเรื่องราวของฉันนั้นเจ้าตัวไม่บอกอะไรทางสตาร์ไลท์ไป ไม่ได้หรอกรบกวนด้วยนะ แล้วยิ้มก่อนที่จะเดินตามเพื่อน ของเธอขึ้นไปข้างบนเฟซมันปิดสักทีดิ โอเค ตอนนี้จึงเหลือเพียงฉันกับปาร์ตี้ฉันเพียงฉันปาร์ตี้เฟเวอร์และชูการ์เบลนายไกเดอร์อยู่เท่านั้น
เหลือเชื่อมาก
เหลือเชื่อมากอะไรเหรอ มันเหลือเชื่อตรงที่นายดีไม่เอาเรื่องของคุณผู้หญิงคนนี้ไปบอกสตาร์ไลท์สิเป็นได้ไงในเมื่อแทบทุกเรื่องขนาดคุยกันเล่นยังเอาไปบอกสตาร์ไลท์เลย ฉันว่าคุณผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาซะแล้วนะ <coughs> ชูการ์เบลยิ้ม และนั่นทำให้ฉันยิ้มกว้างมาขึ้นไปอีก อ้าว อ๋อโอเค You wanna save the game? Save for day แล้วครับก็คลิปนี้ขอพักไว้ก่อนนะครับรู้สึกจะเมื่อยปากนะผมจะไม่ทำเหมือนคลิปแรกที่50นาทียาวๆไม่เอานะครับผมก็ไล่ทีละ part ไปเรื่อยๆก็จนจบเกมนะฮะถ้าอยากดูโปรเจกต์นี้ต่อไปก็ฝากกดไลค์ฝากคอมเมนต์แล้วก็ Subscribe คลิปนี้ด้วยครับคลิปหน้าเจอกันครับ Story of Double Diamond My Little Sweetheart คลิปหน้าสวัสดีครับ เฮ้ยแม่งผ่านเยอะชิป
Ladies and gentlemen, the 89ers are back. Come on, let's go!